สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับ แฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official FC ต่างจังหวัด FC ต่างประเทศ กับบรรยากาศการตั้งเวทีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จะยากลำบากแหน่จักหน่อย เพราะว่าฝนตกตั้งหลายมื้อแล้วค่ะ ก็เลยแบบว่าสะสมน้ำใต้ดิน ก็เลยกลายเป็นแบบว่าดินยังไม่แห้ง แล้วดินก็เลยทรุดพี่น้องค่ะ การขับเคลื่อนรถที่จะเอาสิ่งเอาของไปตั้งเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดก็ลำบากแหน่จักหน่อยนะคะ ก็เลยได้ต้องแบกต้องหามกัน ตอนนี้เริ่มตั้งแล้วนะ เริ่มตั้งเวทีแล้ว วางล็อกแล้ว นี่ครับพี่น้อง สาเหตุที่เป็นหยังคือบ่ขับเคลื่อนรถอันเข้ามา ถ้าเราวิ่งเยอะๆ ดินมันจะทรุดนะฮะ เพราะว่าอยู่ข้างล่าง ข้างล่างมันสะสม มันมีแต่น้ำ อ่ะ บั้งไฟกะจุด เพราะบั้งไฟ โอ้ สุดยอด อัน
ขึ้นสมราคา
แม่ อยากทราบเหตุผล เป็นหยังเฮาคืออันได้แบกได้หาม
เพราะว่าเอาไปไกลไกลบ่ได้ค่ะ เพราะว่าต้องทั้งดินก็ล่ม น้องแต่ติดตามเมื่อกี้ก็เดี๋ยวว่าล่มไปเดี๋ยวไว้ใกล้จักหน้อยหนึ่ง เพราะว่าเขาก็ต้องแบกนี่แหละ แบกไปนะ เพราะว่าตอนนี้ดินมันก็เป็นนุ่มๆอยู่
แม่นแม่น เพราะว่ามันนั่นข้างล่างมันสะสมหลายเนาะ
มันอันนี้แหละ มันนุ่มๆ เลยก็บ่อยากเอาลงไป
อ๋อ ถ้าเอามา อันนี้ก็เลยได้กลายเป็นแบบยากแหน่จักหน่อย
แม่น แต่ว่าไกลไปไหนก็แบกใส่
ก็แบกใส่ แต่ลิตนแต่อ้ายคอยนี่แหละ รับบทหนักเลยช่วงนี้
นี่แหละ ทีมงานบ่หลับบ่นอนไปสิครบบุ
<laughs> ทีมงานบ่หลับบ่นอน เมื่อใดสิมา สั่นฮ้องใส่หม้อนึ่งเอา แต่หัวหน้าฮ้องใส่หม้อนึ่ง หม้อนึ่งหัว 10 หน่วยแล้วเขายังบ่มาอยู่
มันมีน้ำก็สีดำเลย
ฮะ เอ้า นี่คันแม่นเว้าเรื่องว่าแล่นกลับไปแล่นกลับมานี่มีสิทธิ์แล้ว
โอ้ย มีแหลมสองหากินแซ่บเลยแหละ
เอาว่างหันของพ่อแหลมบ่
พ่อแหลม
บ่ เท่าใด เท่าใด 24 อ้าว คือหน่อยแท้
เขาแค่แหละมันขึ้นเปได้ลำเบี้ยว อันนี้แม่ง
เอา ปล่อยเลยตัวให้นะกัดอยู่แล้ว
เลยก็บอกว่ามีการแก้
ลำบากปานใดก็ทนค่ะพี่น้อง ลำบากปานใดก็สู้ ต้องซอยกันยก
แก้ผ้าได้บ่
บ่ได้แล้ว
ต้องซอยกันยกไปคนละไม้คนละมือ ยกไปวางตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยก่อเป็นลายขึ้น เป็นฉากขึ้น เอาไปเทื่อละมุม เทื่อละมุม เทื่อละมุม คันนี้เสร็จแล้ว คันนี้ก็ถอยออก แล้วก็เอาคันนี้เข้า คันนี้ปุ๊บ เสร็จปุ๊บ ก็เอาคันใหม่เข้าบัดนี้ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เพราะว่าเขามาพร้อมกันบ่ได้ ถ้าเขามาพร้อมกันปุ๊บ คือดินทรุด รถจม ก็ต้องได้ลากกันขึ้นอีกคือเก่า นี่ ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้งานเฮาก็จะบ่เดินนะคะ หัวหน้าเพิ่นก็สิวางจั่งซี้ จั่งซี้ จั่งซี้ เหล็กตรงนี้อยู่จุดนี้ เหล็กตรงนั้นอยู่จุดนั้น เพิ่นก็สิบอกทีมงานเพิ่น เพิ่นก็วางเหล็กไว้ปุ๊บ เพิ่นก็วางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งมาเทื่อละวัก วัก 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 วางไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ วางโครงเวที เห็นบ่คะ นี่ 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 อันนี้โครงยาว โครงยาวล็อกกลาง เป็นจั่งใดพ่อ เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ เฮ็ดเอาไปจูดใหม่
ที่รัก ที่รัก ไปเอาอยู่รถ ครับผม
<laughs> ตะลิตนเนาะ สวัสดีแม่โฮม เป็นจังใดค่ะ
โอเคอยู่ เฮ็ด
โอเคเนาะแม่เนาะ มื้อนี้
มื้อได้แดดแฮงๆ นี่แม่ก็สิลา
เอา อย่าว่าลา บ่ให้ลาเด้ ต้องซอย
จับตัวนี้แหม
โอ้ย บ่ต้องลาดอก ซอยกันเนาะแม่เนาะ ซอยกัน ซอยกัน เพราะว่าทีมงานเพิ่นมาบ่ทันได้มาอยู่
ก็จะว่านี่ล่ะ ซอยเพิ่นนี่ล่ะ ทีมงานเพิ่นบ่มา
เออ แม่ต้องซอย ซอยกัน เบิ่งกัน แยงกัน
เพิ่นซอยเฮา ซอยเพิ่นนั่นล่ะ
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เฮาอย่าทอดทิ้งกัน
ก็พอได้เงินได้ค่าหมากค่าพลูลงกรุงเทพ
อันเบิ่งอัน ว่านค่าแดดฮ้อนๆ แม่สิลา อุ๊ย อย่าลาถ่อ ซอยกัน ซอยกัน เบิ่งแน่เพิ่นนี่ มันเป็นบางมื้อบาง
เพิ่นบอกเพิ่นจังซี่ซื่อ
เพิ่นบอกซื่อๆ แม่นบ่
พอไปเปิดโทรศัพท์ แฟนคลับบอกว่าสู้ๆ เจ๊ก็เจ๊หอมกับกำลังกับมี
แม่นบ่
พลัง
มื้อนี้นั่น เฮาก็เฮ็ดไปตามสภาพ เพราะว่ามื้อนี้สภาพดินมันบ่ปกติ
ไปเจอแต่ดินแดงสิ
แม่น เพราะว่าช่วงนี้ก็เฮาก็ต้องเข้าใจ เพราะว่าฝนตกมาหลายมื้อมันสะสม น้ำสะสมอยู่ข้างล่าง แดดก็บ่ทันได้มี เออ ต้องทำใจ คุณแม่ต้องทำใจ อ่ะ เปรี้ยว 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 บ่แต่งหน้ามื้อนี้ มื้อนี้คือบ่แต่งหน้า
แต่งอยู่ ปากแดงอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้แต่ง ยังบ่ขึ้น
ใส่เปิดปากดู ปากแดงอีหยังขึ้นอันนั้นนี่
คือสวยแท้
เออ ย่องลูกสาวดีดี
บ่ บ่ได้ย่องนี่ไปเบิ่งหมดอันว่าว่าแต่ใดนี่
ว่า
ก็เลยคือเป็นจังซี่อย่างสินะ
โอ้ <laughs> กลางคืนมันฝัน กลางวันเป็นอย่างเนาะติ แม่นางฟ้าจำแลงแปลงกายลงมาขายถั่วดำ
คือพลิกโฉมได้คักแท้อย่าง
<laughs> พลิกโฉม งามแม่นบ่แม่ เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยแม่นบ่
คนละที่คนละ ไปเบิ่งอยู่เมื่อคืนมาก็เออ
บ่ ลูกสาวฉันคือเปลี่ยนไป ตองอูคือเปลี่ยนจังซี่บ่ หน้าเวที
หน้าเวทีกำลังไปที่กันแท้
<laughs> อ่ะ พี่น้องคะ วางโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เห็นบ่คะนี่ จักซี่ล่ะ ลำบากในจักหน่อย คันรถเข้ามาบ่ได้ หัวหน้าสู้บ่ค่ะ สู้บ่ค่ะ เป็นจังได๋ ทีมงานบ่หลับบ่นอนส่งข่าวบ่
ฝากความถึงผู้เฒ่าแน่
ว่า
บ่ต้องเป็นห่วงลูกทางนี้ สู้ตาย
<laughs> สู้
เบิ่งสภาพเอา
สู้ตายนี่ก็คือบ่ต้องเป็นห่วงมันบ่ พ่อใหญ่สายัณมาแล้ว พี่น้อง พ่อใหญ่สายัณมาแล้ว เดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์พ่อใหญ่สายัณที่ลาวห่างหายไปตั้งหลายมื้อ เออ นี่ครับพี่น้อง วางเหล็ก วางตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เพิ่นก็สิยกขึ้นแบบนี้ พอวางเสร็จแล้ว ใส่โครง ใส่โครงข้าง โครงหลัง ต่อฟอ ฟอหน้า พี่น้อง ได้ยินเสียงแว่วๆ
My name is ตองอู I you
พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว จากกัน
มาแล้ว หลังจาก
เบิ่ง
บ่ได้เจอกัน
เดี๋ยว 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 บ่แม่นว่าได้เจอ หลังจากกลับไปอุบลไปรับยา แล้วก็เลยกลับมา
เจ้าได้ฮู้เรื่องข่อยเบิดทุกอย่างแล้วเจ้าเนาะ เจ้าฮู้เรื่องข่อยเบิด แต่ว่าเรื่องเดียวเจ้าบ่รู้จักเรื่องเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เรื่องของเจ้า
ข่อยสิเว้าสู่ฟัง
ครับผม
มีแต่คนถามหาเจ้า ตั้งแต่เจ้าห่างหายไป 3-4 มื้อ เพิ่นว่า ข่อยคือสำบายหูแท้ปะนะ
โอ้ย อุตส่าห์ที่ไหนก็ฟังอยู่
เจ้าได้ยินข่าวลูกน้องเจ้าไป
ผู้ใดครับ ไปหยัง
ลูกน้องเจ้า เมื่อวานนี้ก็ติดอีกแหม ฝาท้ายเจ้าออกแล้วออกอีก
หมุนหมด เอ้า
เอ้า
เอาอย่ากากะ
อันนั้น
จัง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  ดาจีเด้
ยากีนี่ยังเหรอ
พวกเศร้ามาแล้วพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมดีใจครับที่คนถามหาผม
บ่ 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 บ่
แต่ก็เสียใจเลยว่า
เดี๋ยว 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 เจ้าน่ะดีใจ เพิ่นน่ะเสียใจ
คุณมาเราดีใจ คุณจากไปเราคิดถึง ยายแหลมอยู่ไส ยายแหลม ยายแหลมแล้วคุณ
มาแล้ว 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 บั้งไฟแล้วตอนนี้
ได้หรือเสีย
ตอนนี้แบบ อันนี้มากเลยแล้วว่า
FC เฮยันครับ สวัสดีครับ บายซายเศร้าครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรเมืองของเรากำลังจะกางเวทีนะครับ ทีมงานของเรานั่งดูก็นั่งดูครับผม บ่เฮ็ดงานซอยเขาเด้อ บักตักยาบ้า
ยาคู่ ยาคู่ ยาคู่
ยาบ้าครับ
โอ้ย
ยาโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์นะ
<laughs> ยาโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ เจ้าก็ไปเอาหัวตะมาบ่แม่นบ่
เอามาแหละครับผม แต่ว่ามันบ่ได้เขย่าขวดครับผม
ก็เลยเป็นแบบนี้เห็นบ่
ผม
น้ำมันข้นบ่
เจ้าคิดฮอดข่อยอยู่บ่
คิดฮอด
ขอบคุณ
ถามหาอยู่
ขอบคุณมากนะครับ
เอาไอ้ตัก พยายามเราคือนานมาแท้ เราไปจังใดเป็นจังใด เราคือถิ่มหมู่ถิ่มลูกถิ่มเต้าถิ่มน้องถิ่มนุ่งแท้ เราไปใส่ซะเด้อ
เมื่อไหร่ก็ถิ่มไปเลยเหรอ
บ่แม่น เจ้าบ่อยู่น่ะ ระบบเปลี่ยนเบิด เจ้าเบิ่งเนี่ยผู้มีเสียง
ไปล่ะ
นั่นเด้
นี่บ่ผู้มีเสียง
เออ
ลูกรักของพ่อ
นักร้อง นักร้องจังได๋เขาว่าเฮ็ดเสียงแมวก็ได้บัดนี้แหม ปรับอีหยังคือปรับจังซั่น โอ้ยเนาะ
อ๋อ บ่คือผมบ่ปรับบ่ครับ
บ่ บ่ บ่
ผมนี่ได้เสียงหมาบ่ครับ
ไป พี่น้อง มาแล้ว เสี่ยยัน
บ่กล้าไป ยันเขา ลูกหลานเขาบอกเขาสิตีแม่ง
อันคือพระเอกหนังเรื่องอันนั้นเนาะ
เรื่องหยังครับ
อันบั้งไฟนั่นนั่นนี่แหม จุดบั้งไฟแหม ที่ว่าเป็นผีปอบแหม
แม่นครับ
เอา หันมาแป๊บเดียวเวทีตั้งขึ้น โครงกลางเสร็จแล้วพี่น้อง แป๊บเดียว แป๊บเดียวนะคะ นี่โครงกลางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เออ ช่วงนี้เสี่ยทีมคือหายว่า เสี่ยบ่หลับบ่นอนคือหายว่าเสี่ยทีม บ่มีเวลา บ่มีฮอดเวลาซักเสื้อติ
ให้หาผู้สาวเข้าวง หัวหน้าก็บ่ให้
มัน
เขาได้ซักเสื้อเนี่ย
ว้าว แต่ว่าเพิ่นเบิ่งจังใดเนาะ บั้งไฟเนาะ
เบิ่งมันขึ้นบ่ขึ้นเท่านั้นแหละครับ
บ่ เพิ่นว่าหางอยู่ไส ข้อยละบ่เห็นจักเทื่อ จะว่าแบบใด ผู้มักก็มักมัก ผู้เบิ่งบ่เป็นก็เบิ่งบ่เป็นเด้ คันผู้บ่เข้าใจก็ตั้งบ่ถืกเด้อค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่เพิ่นสิวางไว้นี่ เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิใส่อันใดอันใดนี่ แต่ผู้เข้าใจเพิ่นสิใส่ไวๆ อันนี้เพิ่นเอิ้นเหล็กขอบ ขอบที่จะเชื่อมต่อกับลำโพง ย่านลมแม่นบ่ ได้หยังกิน อ๋อ เอาเลยค่ะ
ไม้ท่อ 2 นิ้ว 40 บาทครับ
โอ้ <laughs> งานลูกงาน เพิ่นเป็นงาน เสียดายมื้อนี้อินเทอร์เน็ตพี่น้องขา ขอโทษขออภัยหลายๆ อินเทอร์เน็ตช้า บ่ได้ไลฟ์สดเลย สัญญาณมัวมาก ลงคลิปใช้เวลาโหลดคลิปประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงก็สิโหลดคลิปได้ คลิปถ่ายมา มาฮอดปุ๊บ ถ่ายปุ๊บ ลงบ่ได้ นอนหลับ ได้ตื่นหนึ่งค่อยโหลดคลิปได้แหม สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี ตอนนี้เพิ่นกำลังเร่งงานให้ทันเวลา ให้แล้ว เพราะว่าเฮาใช้วิธีแบกหามเอา ไม้ก็พู้นแล่นเข้ามาบ่ได้ แล่นเข้ามาปุ๊บ ก็จะได้ลากกันอีก รถก็จะติด หม่องเบิ่งหม่องหยังก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อ ก็เลยเฮ็ดแบบได้ใช้เทคนิคแบบขนเอา แต่ก็รวดเร็ว เมื่อกี้นี่วางไว้บ่ทันได้อันนี้อยู่ อันนี้ขึ้นโครงกลางได้แล้ว โครงชั้นกลาง แล้วก็มาหลังร้านด้านหลัง หลังร้านด้านข้าง เวทีเสร็จแล้วปุ๊บ ปูแป้นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ฟอหน้าโครง ไฟ ติดจอ LED ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทันเวลาพอดี หม่องใดที่เพิ่นต้องอันนี้ เพิ่นก็กระชับกระชับกระชับเข้าไป เบิ่งไปเบิ่งมุม น่ะ เห็นบ่ เพิ่นก็สิเติมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ คนละไม้คนละมือ วางเป็นตำแหน่ง ตำแหน่ง ตำแหน่ง แล้วก็ยกขึ้นเลย พี่น้องค่ะ อ่ะ โอเคค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนหมอลำ สำหรับคลิปนี้นะคะ กะตั้งเวทีแล้วล่ะ ตั้งแบบรวดเร็วมากๆ กับบรรยากาศการตั้งเวทีบุญประจำปีบุญบั้งไฟบ้านขามใหญ่ ตำบลกล้วยกว้าง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ มื้อแลงพบพ้อกัน FC ทางไกลทางไกล อย่าลืมมาเต้ยสะเดิดด้วยกันจนฮอดซอดแจ้งจ่างป่างค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่นางตองอูขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ ฝากกดติดตามช่องตองอูลำเพลิน Official ขอบพระคุณที่ FC แฟนคลับบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง ตองอูไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เต้นอีเป๋า